เอาแล้วบ่ สวัสดีจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้เฮามาบ้านร้อยเอ็ดจ้าเฮาจะมาทำความสวยงาม เอาความสวยงามมาให้ DC เจ็ดสิบ พับ เปลี่ยนจากกระสอบเป็นอุ้มจ้า มาชมกันเลยจ้า ทีมงานช่างไอ้หยังนี่ในตำนานบ่ ฮะช่างในตำนานนะ
ตั้งมือหนึ่ง
จากมือหนึ่ง
ช่างมือหนึ่งนะคะ
ตำบลแต้
มิตร มิตรคุณภาพครับแก้วได้เลย วันนี้เด็กหน่อยบ่มานำ
เปลี่ยนจาก กระสอบเป็นอุ้ม
เกี่ยว เกี่ยว
บ่แม่นได้ปอเทืองได้นั่น แม่น
แป้งหน่อย
เขาก็สิทำได้ ทำการถอด เขาก็สิถอดตู้นี้ออกเลยครับ ถอดเก็บไว้ ก็สิเอาอุ้มนี่ใส่ ของฟาร์มเทค ยกตัวนี้ใส่เลยครับ ใหม่เอี่ยมของตัวใหม่
ไปทางคุณเด้อระวังมองมอไซค์
เข้าไปคางไอ้ ต้องล็อกทั้งทั้งในนะครับ เอาทีเดียวแล้วเลย <laughs> เห็นได้เห็นได้ พี่ไหมพี่ไหม
เอาลงอีกแล้วนี่
หน่อยนึงหน่อยนึงลงอีกหน่อยนึงเออ นั่นละ ส้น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 ลงไปหน่อยหน่อยนึง ไป
เต็มไหมครับ ที่ออกจาก
มื้อนี้หลายคนเข้าเดียวตัวเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดหยังให้สร้างมื้อนี้
ลาบเลือดกับต้มเนื้อ
ลาบก้อย
ลาบก้อยซอยแซ่ เขาเดินมาสั่งสีลาบก้อย
ลาบก้อยต้มซอยแซะ
นี่ที่ไม่ใช่หน่อยจะยอม
เฮ็ดให้สร้างกินมื้อนี้
เราไปตัดเราจะกระบีบอกมันสิมีสีขาวกับสีดำออกมานำกันเออ
เออก็หูอยู่ ก็เคยใส่อยู่
เงินเดือนขึ้นอยู่จ้ะ กูเงินไหนไว้แต่ผู้ยัง แต่ว่ารถไฟเขาก็
ของฟาร์มเทค
มันว่าบ่ทันได้ ได้ฮอดเกี่ยวคอมันสิหลายเด้ เออ สิว่าโอ้สิหลาย
ตู้มันสิใหญ่กว่าของคูโบต้าครับ
แพงบ่
แซงบ่ค่อยงามปานใด
เอาไอ้โอ๊ตจะออกไปก้อนมาเนี่ย
กินแล้วเดี๋ยว
เปลี่ยนท่อทรงไหมครับ อันนี้มันสิยาวกว่าเนาะ
ครับแม่นยากกว่าเก่า
ตัวเก่ามันสั้น
จากนั่งในรถสองชั่วโมงมาบ่
ไม่
นี่เหรอ
หอมกิโลร้อย
แม่ที่ไฟสอง
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมไข่ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นจับเลยแล้ว จับได้ อ่ะหนึ่งสอง
เอาเอาเอาก้อนขึ้นก้อนก้อน
เล็กออก
เอาก้อน เออมาเดี๋ยวมา ไหน
ยกยกอีก
ไอ้พ่วงอยู่เนาะ
นี่พ่วงบ่เห็นไง
ไอ้พ่วงอยู่นาน
โอ้ไข่พ่วง
ได้หรือเปล่า
เบิดแล้ว
กำลังยนต์
เอาไปหมดเลย
เอาอีพอลงหรือเปล่า
เอาลงครับ ลงก่อนเอา
ยังไม่ตกเลย
ใส่เรียบร้อยแล้วครับอุ้ม ทีนี้สิลอง เข่าเบิ่งครับ ลองปล่อยเข่าเบิ่งเขาไปสามศอก ทดสอบ ไปรีโมทได้เปิด ทดสอบเข่าออกครับ ไม่ได้สามสอบคือเก่าอยู่ตัวเนี่ย
เอาลองใกล้ได้ปะ
ไปเพื่อนไปบ้าง
เวลาใช้งานก็ตลอดใช้ตัวข้ามก่อน ไม่งั้นมันจะโง่ เวลาจะใช้รีโมทแล้วผม ใช้ไม่ได้ ใช่อ่ะ ก็เวลาเวลาถ่ายข้าวต้อง ครับ เปลี่ยน
หมองเก่าเลยเด้อ
ครับผมตอนนี้เป็นเป็นวาล์วเปลี่ยนทางน้ำมัน มันจะดึงน้ำมันกระบอกยกคอไม่ใช่ยกท่อเวลาโยกมาข้างหลังปุ๊บเนี่ยคอจะยกขึ้นลงไม่ได้ แต่เดินหน้าซ้ายขวาได้ปกติครับผม ทีนี้พอเราถ่ายข้าวเสร็จแล้วก็โยกนี่มาข้างหน้าเหมือนเดิมคอก็จะยกขึ้นลงได้เหมือนเดิมปกติครับผมมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่ ข้างบนก็มีสติ๊กเกอร์บอกประมาณนี้ ถ้าเวลาใช้งานไม่ได้ ก็ให้มาดูฟิวส์ตัวนี้ก่อน เผื่อบางทีมันขาด บางทีเราไปเผลอสวิงโดยที่ยังไม่ได้ออกจากก้ามปูนะฟิวส์ตัวนี้จะเป็นฟิวส์ กันมอเตอร์ไหม้ ครับผมมันจะขาดทันทีเวลาเราหมุน โดยที่มันคาก้ามปูอยู่
อืม
คาขาค้ำอยู่ครับผม ถ้าดูฟิวส์แล้วฟิวส์ไม่ขาดแสดงว่าพวกนี้อาจจะรวน เราก็มาใช้ระบบ manual ตัวนี้แทนเผื่อเราอยากถ่ายข้าวออกจากถังนะ มันจะเป็นเหมือนผานรถไถอะฮะผานหน้ารถไถ ดึงเข้าหาตัวเองฮะ คือยกขึ้น กดลงไปคือยกลง แต่เวลาหมุนท่อก็คือใช้เชือกหมุนไปก่อน ใช้เชือกคล้องอยู่ที่หัวแล้วดึง ไปหาที่รถที่เราจะถ่าย ประมาณนั้น
ได้รับของขวัญ ของแถมเต็มถุง
จ้าเขาก็ได้รับของแถมนี่ขั้นที่สองจ้า จากร้านนี้ยังก็สิงห์สมุทร อุทุมพรพิสัย ถ้าพูดถ้าลูกค้าได้สนใจกะ ติดต่อเพิ่นได้ได้จ้าบริการเต็มที่
ฟาร์มเทค
อืม
ฟาร์มติด
ฟาร์มเทค
ค่ะ โดยช่างผู้ชำนาญงาน จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ช่ำนี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยได้จ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บ๊ายบาย
อ่าสร้างบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเออ
<laughs>
<laughs>